ครับผมต้นฮักกกอกนะครับว่าคลิปนี้นะครับมาดูกันนะครับว่ามีอะไรนะครับกับพี่เอ็มนะครับนี่ครับผมก็มีอะไรเกิดขึ้นนะครับอ๋อพี่กลับแล้วเหรอครับ กลับแล้วเหรอพี่
นะก็ขอให้ใจเอ็มเดินทางปลอดภัยนะครับผมขอบคุณครับ
อืมโอ้ยเดินทางปลอดภัยพี่ครับ
จะกลับซะแล้วยังไม่ได้สัมภาษณ์ผมอยู่เลยเนี่ย
อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับ
ใจเย็นจอนใจเย็นอยู่ด้วยกันอีกนาน
โอ้อยู่กันอีกนานแล้ว
ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ยังไม่ได้สัมภาษณ์กันเลยจะกลับ
อืม
นะครับผม
กันแล้วนะครับ
ไปสัมภาษณ์เรื่องไปสอบคู่อยู่นะ
อืมนะครับโอ้ยพี่กลับไป เดี๋ยวมะรืนผมก็กลับแล้วพี่
อืมโชคดีนะต้นฮัก
ขอบคุณครับคิดถึง ผมไม่มีใครแย่แล้วโอ้ยไม่มีใครแย่แล้วอ่ะ
ขออนุญาต ขอคนรูปหล่อลงปกหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้
อ่ะฮะ
ขออนุญาตดูดคลิปได้ไหมครับ
ได้ครับ
แม่คำไซบอกแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
ใครดูดระวังเด้อแกบอกเมื่อกี้
บ่เดียวของเป็นไปของ
มาเดี๋ยวของเพิ่น
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
รอดตัวไปนะครับผม
เออเนี่ยครับ
เอาโอเคครับผมเดินทางปลอดภัยเลยครับ
ครับผมนี่นะครับสวัสดีครับ
ดี ใจครับแล้วนะครับ
นี่ครับโอ้ยไปแล้วพี่โอ้โชคดีพี่
เจอกันต้นฮัก
ครับ เดี๋ยวเจอกันใน
มีโอกาส
ไลฟ์สด
มีโอกาสก็มาเที่ยวกกอกนะ
ครับ
ถ้ามีโอกาส
โอ้ยผมถ้ามีโอกาสผมมาแน่ๆนี่นะครับโอ้ยก็คิดถึงอยู่ อืมนะครับไปไปแล้วครับ
น้องชายนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับอืมนะครับไปแล้วนะครับ พี่ชายของผมนะครับ FC นะครับอืมนี่ครับ ก็ส่งพี่ชายผมแล้วครับ นะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เตรียมตัวออกแล้วนะครับ อ่า เดินทางนะครับ ก็ขอให้พี่ชาย ผมเดินทางปลอดภัยนะครับ ผม อ่า ก็คิดถึงเสมอนะครับสำหรับพี่ชายนะครับ ผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับต้นฮักด้วยครับ สวัสดีครับ